สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้มาเด้อค่ะ สิพามาเบิ่งวิธีการเนาะ เฮ็ดอันท่อส้วมเด้อค่ะ สมัยเก่าเด้อค่ะ นี่ขุดเด้อค่ะ กว่าสิได้เด้อค่ะ นี่ กว่าเฮาสิได้เนาะค่ะ กว่าเฮาสิได้เป็นเนาะ เอาท่อลงไปวางเนาะค่ะ โอ้ย ขุด ต้องคนมีพลังอีหลีเด้อค่ะ นี่ แฮงอีหลีเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็ขุดแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ล่ะค่ะ ขุดไปแบบนี้ล่ะค่ะ ลึกๆ เนาะค่ะ เฮ็ดแบบเนาะ บ้านๆ เฮาเนาะค่ะ อ้ายเพิ่นก็พากันมาเฮ็ดเนาะค่ะ เพิ่นมาเฮ็ด นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ท่อเด้อค่ะ นี่ ท่อที่เฮาจะเตรียมไว้เนาะ อุ๊ย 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 นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็พากันกลิ้งค่ะ ลงไปแบบนี้ นี่ล่ะค่ะ ต้องคนที่มีพลังอีหลี เอ้ย น้องหมาก็อยากซ่อยนะนี่ ออกไปลูก ออกไป นี่ค่ะ โอ้
เกือบเนาะ ปล่อยแล้วมึงบ่ได้เอ็ด
พอลงไปแล้วเราก็ต้องจัดระดับเด้อค่ะนี่ เอาให้มัน
ทางใดต่ำก็เฮาก็ถมขึ้น
นี่ค่ะ
มันสิพอดีกับอันระดับน้ำนะ เบิ่งนะ มันก็ต้องสูงมาทางหน้าพี่เด้อ เดี๋ยวสูงก็บ่หลายดอก
เป็นไง
ได้เลย
วิถีชีวิตบ้านๆ เนาะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันเด้อค่ะ อยู่นำกัน เฮาก็บ่ได้ เฮาบ่ต้องจ้างเด้อค่ะ บ้านนอกเฮา เฮาซอยกันเนาะค่ะ หว่านกันแบบนี้เด้อค่ะ บ่คือ <laughs> ในเมืองเด้อค่ะ แบบอิหยังก็ต้องเงินอย่างเดียวเนาะค่ะ ต้องจ้าง ต้องเงินอย่างเดียว แต่อันนี้เฮาซอยกันเด้อค่ะนี่ น้ำใจเด้อค่ะ ซอยกันเนาะค่ะนี่ ซอยกัน อันนี้ก็สองท่อเด้อค่ะ นี่เป็นฝาปิดนะคะ ฝาปิดท่อ อันนี้ก็คือท่อที่สามค่ะ ท่อสุดท้ายเนาะค่ะ อยู่เถียงนาน้อยเฮาก็มีห้องน้ำเด้อค่ะ ห้องน้ำคือสิ่งสำคัญเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีห้องน้ำมันบ่ได้เด้อค่ะ แล้วเฮาก็ต้องสะอาดเนาะ <laughs> ผู้ใดคิดฮอดตอนน้อยๆ เนี่ยค่ะ มาเถียงนาแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำเฮาเฮ็ดแนวใดเนาะค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สามท่อเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เถียงนาน้อยเฮาก็มีห้องน้ำเด้อค่ะ เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ
ท่อ PVC นะ
เนี่ยค่ะ
นี่บ่
แล้วเฮาก็เนี่ย เสร็จแล้วก็ค่อยเอาฝาตัวนั้นไปปิดนะคะ นี่คือพิธีการนะคะ